One News ตรงไปตรงมา
นะครับเดี๋ยวมาตรวจสอบดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการจัดทัพข้าราชการใหม่นะครับกับปีงบประมาณใหม่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเรามีผู้นำเหล่าทัพแทบจะใหม่ยกชุดเลยนะครับเหลืออยู่แค่กองทัพอากาศเท่านั้นนะครับที่ยังเป็นท่านเก่าอยู่นะครับเมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพกันไปหลายที่นะครับที่มีการส่งมอบตำแหน่งกันอย่างที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ก็เห็นภาพข่าวกันไปพอสมควรนะครับผบตรท่านใหม่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับหลายหลายที่นะครับทั้งเรื่องของ ปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารบกด้วยนะครับแน่นอนว่ามีสิ่งที่จะต้อง จับตาดูอยู่พอสมควรนอกจากบรรดาผู้นำเหล่าทัพใหม่แล้วก็ต้องดูด้วยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและนายกรัฐมนตรี จะ จัดตำแหน่งในคณะกรรมการคสช คสชคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีคณะกรรมการนะครับมีอยู่ทั้งหมดสิบห้าคนนะครับผู้ที่เป็นหัวหน้าคณะคสชก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีผู้นำเหล่าทัพหลายท่านที่เป็นบอร์ดเป็นคณะกรรมการคสชแล้วก็เกษียณอายุราชการไป อย่างผบตรท่านก็เกษียณไปนะฮะผบตรพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็เกษียณไปท่านทั้งหลายเหล่านี้เป็นคณะกรรมการคสชอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีผู้นำเหล่าทัพคนใหม่เข้ามาด้วย อาจจะต้องมีการแต่งตั้งให้ผู้นำเหล่าทัพใหม่เข้าไปอยู่ในคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสชด้วย ทีนี้เรามาดูหน่อยนะครับว่าผู้นำเหล่าทัพใหม่ที่เริ่มต้นทำงานวันนี้วันแรกหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีท่านไหนอย่างไรกันบ้างสื่อมวลชนอย่างผมก็ต้องจดจำชื่อแล้วก็ใบหน้าของท่านเหมือนกันเพราะว่าจะต้องเขียนข่าวแล้วก็อ่านข่าวกันบ่อยๆนะครับมาดูนะฮะเอาเฉพาะเหล่าทัพนะครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนี่เป็นท่านใหม่นะฮะเดี๋ยวจะมี กราฟิกมาให้ดูนะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านใหม่นะครับพลเอกสมหมายเกาตีระนะฮะ ปลัดกระทรวงกลาโหมก็เป็นท่านใหม่นะครับพลเอกปรีชาจันโอชานี่น้องชายของท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าคณะคสช ผู้บัญชาการทหารบกท่านใหม่ครับพลเอกธีรชัยนาควานิชนะฮะ ผู้บัญชาการทหารอากาศอันนี้คือท่านเดิมนะครับท่านยังไม่เกษียณนะครับเกษียณปีหน้านะครับพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารเรือท่านใหม่มารับตำแหน่งนะครับพลเรือเอกณอารีนิตและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านนี้ฮะบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานี่คือผู้นำเหล่าทัพใหม่ ของประเทศไทยณขณะนี้ดูแลงานด้านความมั่นคงของประเทศทั้งหมด และก็แน่นอนว่า ก็ต้องดูไปที่การทำงานของผบ.ทบ.ท่านใหม่ด้วยนะครับเมื่อวานนี้พลเอกธีรชัยนาควานิช ได้รับส่งมอบตำแหน่งจาก พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ครับ
ท่านยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะฮะพลเอกอุดมเดชความจริงเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่นเดียวกันนะฮะสองท่านนี้แต่ว่าพลเอกธีรชัยเกษียณอายุหลังหนึ่งปีเพราะว่าได้เรื่องของเกิดหลังเดือนตุลาคมนะครับพลเอกธีรชัยยืนยันว่า กองทัพบก ไม่มีศัตรูนะครับไม่มีความขัดแย้งกับกลุ่มใดทั้งสิ้นกองทัพบกเป็นของประชาชนและเป็นกลางเป็นกองทัพของประชาชนหน้าที่สำคัญณขณะนี้โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ท่านดำรงตำแหน่ง ก็คือทำให้สถานการณ์บ้านเมืองปกติ เพราะว่าขณะนี้สถานการณ์ถือว่าไม่ปกติกองทัพบกจะทำหน้าที่ทุกวิถีทางเพื่อให้บ้านเมืองปกติแต่ว่าที่สำคัญก็คือ เราอาจจะ ได้เห็นกองทัพบกที่อาจจะดูเงียบๆหน่อยเพราะว่าท่านไม่ค่อยพูด
อืม
ค่ะ
ท่านก็ยอมรับว่าท่านอาจจะไม่ค่อยให้สัมภาษณ์เท่าไหร่นะเพราะว่าท่านพูดไม่
ครับ
อ๋อ
ค่อยเก่ง
ค่ะ
แต่ว่าท่านนักข่าวไปเจอทุกวันก็อาจจะต้องอาจจะพูดเก่งไปในตัว
ท่านก็คงคงต้องตอบอะท่านนักข่าวถามทุกวันนะนะคะ
อาจจะพูดเก่งไปโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะฮะเดี๋ยวฟังซุ้มเสียงท่านหน่อยนะครับว่าเสียงของท่านผบ.ทบ.ท่านใหม่เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่ แนวทางในการปฏิบัติงานในปีที่ที่จะถึงเนี่ย ยังคงเน้นว่า กองทัพบกเนี่ยมีภารกิจอยู่แล้ว มีความรับผิดชอบอยู่แล้วในแต่ละงานเพราะฉะนั้นผมก็พยายาม ทำตามความรับผิดชอบของกองทัพบกภารกิจของกองทัพบก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำให้กองทัพเข้มแข็งครับ
ค่ะแล้วในเรื่องการสนองต่อนโยบายของรัฐบาลและคสชเพื่อขับเคลื่อนประเทศ
ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตอนนี้ สถานการณ์ มันไม่ปกตินะ ในส่วนของกองทัพในส่วนของคสชนะครับ กองทัพบกเป็นส่วนส่วนสำคัญยิ่งโดยเฉพาะกองกำลังรส ผมยึดถือนะตั้งแต่เป็นแม่ทัพแล้ว ต่อไปนี้ ในส่วนต่างๆ กองทัพและก็กองกำลังรสมีหน้าที่ทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ สถานการณ์บ้านเมือง อยู่ในสภาวะปกติ สิ่งแวดล้อมเกื้อต่อการบริหารประเทศของรัฐบาลนะครับ นี่เป็นหน้าที่ของคสช ของกองกำลังรสและกองทัพบกครับ
ก็ไม่แน่ใจว่าท่านตื่นเต้นหรือว่าเหนื่อยเพิ่งลงจากเวทีรับมอบตำแหน่งนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ดูก็ตื่นเต้นอยู่นะ
ตื่นเต้นอยู่แต่ว่าอีกหน่อยท่านก็ชินเพราะว่า
ครับ
ครับ
ผู้ผู้สื่อข่าวจะถามท่านทุกวันเลยนะคะ
ฮะ ครับ
คืนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว
ใช่ครับประมาณสามทุ่มถึง
ครับ
อ๋อ
ไทยประมาณสามทุ่ม
ค่ะนักข่าวก็คงไปรอรับกันนะคะ
One News ตรงไปตรงมา